โอ้ย โอ้โห พระเจ้าช่วย โอ้โหเฮอร์คิวลิสครับ เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะผมวันนี้เราอยู่กันในศึก RWS ทัวร์นาเมนต์นะครับชิงแชมป์นะครับรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับ ระหว่างฝ่ายแดงครับตะเภาแก้วครับเจอกับเฮอร์คิวลิสครับ ชิงเงินรางวัลสามล้านบาทนะ เริ่มกันมาในยกสามเลยครับ ตอนนี้นี่สองยกที่ผ่านมานี่ได้กันมาคนละยกครับตอนนี้แต้มเสมอกันแล้วครับ โอ้รูปร่างช่วงชกนี้แน่นอนครับเฮอร์คิวลิสใหญ่ยาวกว่าเยอะครับ แต่ตะเภาแก้วนี้ได้แข็งแรงนะแล้วก็มวยตื้อครับ มวยเดินมวยบี้นะ โอ้ยโดนต่อยหน้าหงายเลยครับเฮอร์คิวลิส กดคอไว้ได้ครับเฮอร์คิวลิส ไอ้ไอ้โอ้ยเดี๋ยวพอแก้ว โอ้แต่ตะเภาแก้วนี่แข็งแรงจริงครับดู โอ้โห โหนตีเลยครับใหญ่เหรอ <laughs> ดูครับยกสามโอ้ยยกสาม โอ้ยทุ่มทิ้งไปเลยครับเฮอร์คิวลิส พยายามโดนโยนเข่าซ้ายไป ดูครับตะเภาแก้วโหนตีเลยครับใหญ่ๆ ว่าไงเสียไป ตะเภาแก้วว่าไง แต่งตัวอยู่แต่งโอ้ยเฮอร์คิวลิสชิงแทงก่อนเลยครับ ตีไว้คาไว้โอ้ยมีหมัดด้วยครับตะเภาแก้ว ตีไว้ เดินต่อครับตะเภาแก้ว โอ้ยโดนแข้งซ้าย ตีโหนตี ตีตี ไปครับเดินต่อครับ คงสไตล์เดิมครับตะเภาแก้ว เฮอร์คิวลิสกดคอไว้ โอ้ยโดนกดคอซะแล้ว โดนกดคอซะแล้ว เดินต่อครับตะเภาแก้วโอ้ยดักแทงเข่าขวาเฮอร์คิวลิส แหมเริ่มมีศอกแล้วครับ เสียไป โอ้คู่นี้ใครหมดก่อนนี่เป็นเรื่องแน่ครับ ยัดไปโอ้โหดู ขวางหน้าแทงครับเฮอร์คิวลิส ตีไปโอ้โห ตีไป โอ้เจ็บคาไว้ครับ หมดยกที่สามครับ เอาละครับมาชมกันต่อยกที่สี่ครับโอ้เป็นตะเภาแก้วนะขึ้นนำไปแล้วครับตอนนี้ แม่เฮอร์คิวลิสต้องเดินแล้วครับ ไปถอยเยอะไม่ได้แล้ว เสียไป ไปไล่แขน วงในก็ไปไปตะเภาแก้วโอ้เฮอร์คิวลิสก็ โต้คืนทันควันเหมือนกันครับ ตีไป ตีไป โอ้ยกดคอไว้ตะเภาแก้วโอ้แข็งแรงแข็งแกร่งจริงครับ เสียไปโอ้ย โอ้ดูในนี่ตะเภาแก้วจะแข็งแรงกว่านะ ไปไป โอ้ดูครับจับโหนตีเลยครับ เล็กกว่าไม่สนเลยครับตะเภาแก้ว ไปไป โอ้ดูครับโดนกดคอไว้อีกแล้วครับ ดูครับกดคอตีเลยครับตะเภาแก้ว โอ้โชว์ความแข็งแกร่งแข็งแรงเลยครับยกนี้ ยกสี่นี่ดูเฮอร์คิวลิสจะมาน่าจับในดวลเข่านะไม่รู้ว่าจะเข้าทางตะเภาแก้วหรือเปล่าครับ แทงขวาสวยครับ ดูนะ เหลือเวลาประมาณสี่สิบวินาทีครับของในช่วงยกที่สี่ โอ้ยยัดเข่าซ้ายไปครับ แต่ตะเภาแก้วนี่นิ่งจัดเลยนะ เกี่ยวเข่าขวาไปครับ โอ้โห แต่ตะเภาแก้วตีไม่หยุดเลย โอ้ยเข่าลอยไปครับสองชั้น โอ้สวยจัดเลยครับเฮอร์คิวลิสหมดยกที่สี่ครับ เอาเรามาชมกันต่อยกสุดท้ายครับโอ้ยไปมามาชิงดำเฉยเลยครับยกที่สี่เมื่อกี้เฮอร์คิวลิสได้ไปสองต่อหนึ่งเสียงนะ ไปชิงดำแล้วครับ โอ้ดูแล้วมวยคู่นี้นี่มวยเดินได้เปรียบนะดูแล้ว เฮอร์คิวลิสต้องแน่ถอยมากไปหรือเปล่าครับ แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะ ตีไป โอ้ยยัดขาไว้ครับ โอ้แต่ดูความแข็งแรงของเจ้าตะเภาแก้วครับ แม่ไม่แผ่วเลยโอ้โห โอ้ไม่เกรงกลัวความใหญ่ของเฮอร์คิวลิสเลยครับ ไปครับเดินเดินต่อ ว่าไงโอ้ยตะเภาแก้วเสียบไปเสียบไปโอ้ยเฮอร์คิวลิสว่าไงครับ โยนเข่าขวาไป เข่าซ้าย ตีได้ไหม โอ้ถอยมากไปหรือเปล่าครับแม่เฮอร์คิวลิส เสียบเข่าขวาไป เข่าซ้ายเข่าซ้ายตีไปโอ้ยยัดไปตีไป โอ้ยไม่เข้าแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ กรรมการบอกเอาอีกขอขออีกชุดหนึ่ง โอ้ยนี่ตัดสินไม่ได้ครับ โอ้น่าใส่ไปเลยนะ วัดไปเลยครับ แต่ว่าเข้าใจครับแม่ต่างฝ่ายต่างก็กลัวหลุดกลัวหลวมกันครับ โอ้เงินรางวัลเยอะด้วยนะสามล้าน เข็มขัดแชมป์เดิมพันอีก โอ้ยแข้งขวาไปเฮอร์คิวลิส โอ้ยเข่าซ้ายไปโอ้ยไข่ขวาไป โอ้ย โอ้ยยังซ้ายแหมขวาหลุดแหมซ้ายหลุดครับโอ้โดนเหมือนกันตะเภาแก้ว โอ้ดูเหมือนนอกโอ้โหนอกนี่เฮอร์คิวลิสจะเหมือนจะดีกว่านะ แหมมวยจะพลิกหรือเปล่าครับ โอ้มารอลุ้นกันครับ โอ้ยตอนนี้ทีมงานเฮอร์คิวลิสนี่ มั่นใจครับ แหมเต็มเฮแล้วนะ โอ้โหเฮอร์คิวลิสดังลั่นฮอเลยครับแหมหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวมารอดู ผลการชูมือนะว่าใครจะได้เป็นแชมป์ครับ เรามาชมกันนะว่าใครจะเป็นแชมป์ครับ ใครจะเป็นแชมป์และชิงเงินรางวัลสามล้านนะครับ
Go to the judges' scorecard.
แชมป์ RWS ทัวร์นาเมนต์รุ่นเวลเตอร์เวทครับ
First judge score is about
จะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับแชมป์เก่าอย่างตะเภาแก้วครับหรือว่าจะ
forty-eight to forty-seven.
new champ อย่างเฮอร์คิวลิสครับเดี๋ยวมารอฟังกันครับว่าแชมป์จะอยู่ที่ใครนะ
Second judge score forty-seven to forty-eight. And the third judge score forty-eight to forty-seven. Declaring your winner by way of split decision.
รอดูผลคะแนนกัน ครับ ใครครับ ใครครับ
For the winner,
ใครครับ แชมป์จะอยู่ที่ไหนครับ
for the new champion,
ใครครับ โอ้ย
Blue.
โอ้โห พระเจ้าช่วย โอ้โหเฮอร์คิวลิสครับ โอ้โห โอ้ยเหลือจะเชื่อครับ โอ้โหเป็นเฮอร์คิวลิสครับพลิกชนะตะเภาแก้วนะ โอ้โหแม่มามืดขนลุกเลยครับ โอ้โหสรุปเลยครับเป็น เฮอร์คิวลิสครับแชมป์คนใหม่ครับโอ้โหล้มตะเภาแก้วไว้ได้นะแชมป์เก่าตัวเต็งนะ โอ้โหได้รับเงินรางวัลสามล้านด้วย โอ้สุดยอดจริงๆครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ